สองปีได้แชมป์เลย
อืมแล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้นะครับ ก็คือไม่ได้ดูบอลอิตาลีนะ ผมจะบอกให้ว่ายูเว่เนี่ยเป็นแชมป์มากที่สุดในอิตาลี
อ่า เอาว้าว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 โอ้โห
อ่ายี่สิบเจ็ด สมัยสกูเตโต
ยี่สิบเจ็ดสมัย
ใช่
ผมไม่ธรรมดา
ตอนนี้มีดาวอยู่สองดวง
อ๋อพอยี่สิบใช่ไหมสองดวง
อ่า อีกหน่อยนะครับ
อีกสามครั้งก็เป็นสามดาวแล้ว
เจ๋งเลย
เฮ้ยเจ๋งนะ
อ่าก็ติดตามมาแล้วกันนะฮะ แล้วก็ยูเว่เนี่ยเป็นทีมที่มีนักเตะนะฮะระดับตำนาน ผมดูรายชื่อนะตะกี้ผมเปิดดู มันทีมชาติอิตาลีชัด
<laughs> อ่ะก็ตัวอย่างหน่อย
มันทีมชาติอิตาลีชัดๆเจียลุจิบุฟฟอน
อ่ะอ่ะยกตัวอย่างหน่อยคุณผู้ชมจะรู้ว่ามีใครบ้างอ่ะ โอ้โหนี่โกมือหนึ่งเลยนะ
คารินี่
อันนี้เป็นอะไรนี่
เดลปิเอโรก็
เดลเปโรนี่ก็กองหน้าแบบ
คารินี่กองหลังไง
เออเออ
กองหลังตอนนี้กำลังมาแรงเลยมามาแทนเปาโลคานาโวโล
โอ้คานาวาโร่
อะไรพวกนั้นคานาโวโลพวกนั้น
ครับ
อ่ะแล้วก็มี วิเชนโซยาควินตา
อ่า
อ่านี่
จัดไป
ลูกาโทนี่
โอ้นี่ก็ส่งจ่ายบอลสุดๆโอ้โห
กาดิโอล่า โอ้โหแบบ
อิตาลีทั้งนั้นน่ะ
ทีมชาติอิตาลีล้วนๆล้วนๆนะฮะก็ถือว่าเป็นทีมที่
ทีมชาติทั้งนั้นนะครับ
มีมีอะไรนะ loyalty สูงนะบางคนนักเตะบางคนเนี่ยอยู่อยู่กับทีมเนี่ยมาทีมเดียวเลยนะอย่างเดลปิเอโรอะไรเงี้ย
จริงเหรอคล้ายๆไลออนกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออคล้ายๆเงี้ย
คล้ายๆไลออนกิ๊กของแมนยูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ ผมผมชื่นชมนักเตะบางคนนะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ตอนยูยูเวนตุสเอ่อยูเวนตุส
เอามันมันมีดราม่าอยู่ช่วงหนึ่งของยูเว่อ่ะเดี๋ยวคุณเล่าดราม่าให้ฟังหน่อยผมอยากรู้มากเลย
อ่าที่ที่ที่โดน ที่โดนคดีครับว่าแบบเอ่อมีแฟนบอลอันธพาลอาละวาดแล้วก็เกิดที่เกิดแบบสมาคมอิตาลีเนี่ยปรับตกชั้นไปเล่นที่ซีรีซีรีบี
ตกชั้นเลยเหรอ โอ้โหเป็นการเป็นโทษที่รุนแรงมากเลยนะ
ปีปั๊บตอนปี สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็
ครับ
นักเตะซูเปอร์สตาร์ในทีมอย่างเช่นเดลปิเอโรอะไรเงี้ยก็ยังอยู่กับทีมนะบุฟฟอนอะไรเงี้ย
ไม่ โอ้โหไม่ย้ายเหรอ
เออ
ผมเห็นพรีเมียร์ลีกตกชั้นไปนี่ย้ายกันเทกระจาดเลยไมเคิลโอเว่นอะไรย้ายหมดเลย
ย้ายเป็นเกลียวเลยใช่ไหมเออ อันนี้อันนี้เขาไม่ย้ายเลยนะ
เล่นยอมไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งนี่
คาร์โมโลเนซี่อะไรก็อยู่หมดเลยนะ
บุฟฟอนเนี่ย
อยู่
เปโลอะ
อยู่
โทนี่อะ
อยู่ไอ้โทนี่โทนี่เพิ่งมา
โอ้โห อ๋อให้เพิ่งมา
อ่าโทนี่เพิ่งมาโทนี่เพิ่งมา
โอ้โห สุดยอดอะสปิริตเจ๋งมากครับ
สุดยอด แล้วเขาก็ได้แชมป์กลับมาที่ กัลโช่เซเรียอาอีกครั้งแล้วฤดูกาลต่อ
ใช้เวลาใช้เวลานานไหม
ฮะ
กี่ปี
ปีเดียว
ปีเดียวโอ้ก็ไหนก็เล่นอยู่กันครบอย่างนี้มันไม่ขึ้นมาไม่รู้ว่าไงละ
ปีเดียว <laughs> อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่น่าสนใจทีเดียวกับยูเวนตุสนั่นเองนะครับผม
ครับผมก็เลยก็เป็นนัดที่เขาจะเปิดสนามกันวันที่แปดกันยานี้
แปดกันยา
อ่าน็อตเคาน์ตี้กับยูเว่แข่งกันนะ
ใช่แล้วก็รายการปากมอมของเรานะฮะไม่ธรรมดาครับมีบัตรมาแจกครับ
ทำไมครับ บัตรมาแจกเอาเลยครับบัตรอะไรครับ
บัตร ไม่ไม่ใช่บัตรดูบอลคู่นี้นะฮะเป็นบัตรดูหนังครับ
อ่า
อ่าเป็นบัตรดูหนังเรื่องคนโขนนะครับเป็นบัตรส่วนลดนะครับสี่สิบบาทนะฮะ
โอเค ใช่ มันก่อนคุณได้ดูมารายการเราทำคนโขนไหม
ก็ผมทำก็ผมจัด
เออเออคุณทำนี่นะผมไม่อยู่เนี่ยอ๋อผมดูผมดู
ผมจัดอยู่ผมจัดอยู่
อ๋อโอเค
อ่าก็ไปดูกันได้นะครับก็ลองส่ง เอส เอ็ม เอส มาขอกันได้นะฮะที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก นะครับ
แต่จะบอกเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิด
อืม
มันไม่ใช่บัตรฟรีนะครับมันเป็นโปสการ์ดสวยมากเออเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวช่วงหน้าผมเอามาให้ดู
มันไม่ใช่บัตรฟรี อ่า อ่าได้
เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปเอามาให้ดูนะ
ได้ได้
เออเป็นโปสการ์ดสวยมากแล้วก็มีบัตรส่วนลดสี่สิบบาทอยู่
ครับ
เออคือเก็บเป็นของที่ระลึกก็ได้อะคนที่ชอบอ่ะนะแล้วส่งไปรษณีย์ให้ที่บ้าน
อื ม ฮะ
ไม่ต้องมาที่สตูดิโอ
เหรอส่งให้เลยเหรอ ก็จะไปเกยถึงหน้าบ้านใช่ไหม
เออ อ่ะไม่ใช่ <laughs> ส่งไปรษณีย์พอแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไอ้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูหาช่องทางในการส่งให้
อ่าเดี๋ยวมีมีมีทางแจกแน่นอนครับส่งมาแล้วกันนะสี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหกก็แสดงความคิดเห็นตามปกติแล้วว่า
นะครับ อ่า อ่าใช่
โอ้โหแม่เจ้านี่คือตำนานนะแล้วก็ส่งกันมาแล้ววงเล็บหลังๆก็ได้ว่าขอบัตรหนัง
ขอบัตรอะไรอย่างงี้อ่า
อ่า นิดหนึ่งเราจะได้รู้ว่า
อ่าอยากได้บัตร
ใครอยากได้นะครับ
เออนะวงเล็บนิดนึงนะครับวงเล็บนิดนึงว่าขอดูบัตรเอ้ยไม่ใช่ขอดูบัตรขอบัตรหนังอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าเราก็แจกกันไปนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีของมาแจกแล้วรายการเราเริ่มล่ำซ้ำ
นะครับผม ใช่เริ่มสปอนเซอร์เริ่มเข้าแล้ว
เออ แบบเมื่อกี้
รายการเราดีมากเลยนะสปอนเซอร์เริ่มเข้า
แต่ อ่าแต่ตะกี้บางคนที่แบบแจกบัตรดูอิตาลีอะ
<laughs> โอ้ยนึกว่าได้ไปอิตาลีเลยช่องนี้มันไม่ธรรมดาเว้ยเพิ่งเปิดเลยนะ
เออ เออผมผมผมว่ามันไม่หลุดไปถึงคนดูหรอก
<laughs> ถ้ามีใช่ไหมเราสองคนเราไปก่อนเลยขาดูบอลเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นนะคุณผู้ชมต้องมาก่อนอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม
อ่าส่งอ่ามาอ่าน เอส เอ็ม เอส หน่อยนะแล้วกันนะเวลาเหลือใช่ไหม
อ่าอ่าโอเคโอเค
มีอะไรบ้าง
เดี๋ยว เอส เอส ต้องเปิดคอมนิดนึงนะครับ
ต้องเปิดคอมใช่ไหมอ่า
เดี๋ยวนะ เอ้ยตุ๊บแน่ต่อรหัสนิดนึงนะครับ
เอาเอาเร็วๆครับอ่านวันนี้ครับอ่านวันนี้ครับ
เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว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 คุณอย่าเร่งผมสิเร่งผมเร่งโลกเลยนะ
<laughs> ลนลนเลยใช่ไหมอ่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณพูดไปก่อนคุณพูดไปก่อนเดี๋ยวผมหาก่อน
อ่าส่งมาได้นะครับ เอส เอ็ม เอสนะครับโอ้แม่เจ้านี่คือนี่หรือคือตำนานนะครับสี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหกนะครับรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ของเราด้วย
นะ yeah
ที่ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสองแล้วก็ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์แปดแปดนะครับ
อ่าโอเคนะครับมา โอเคติดต่อได้แล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ
อ่า S M S M S อันแรก
เอส เอ็ม เอส ไม่ใช่ เอส เอ็ม เอส
S M L นะครับ
เอส เอ็ม เอส นี่มันจะเจ็บนะฮะเล็ดเล็ดเลยทีเดียวอ่าต่อครับ
ครับผม อ่ะอันแรกนะครับจากคุณไมค์พังงาสมมติว่าแม่ผมครับ
ครับ
เอาแม่ทำไมครับแม่ผมมีความสามารถในการบ่นเป็นระดับตำนานนะครับโอ้โหเรียกว่า
อ๋อ อ่าแม่บ่นเพราะแม่รักอะแหละโถ่เอ้ย
เอ่อว่าลืมกวาดบ้านนิดนึงโอ้โหบ่นยาวลากถึงปีหน้าเลย
อื
อะไรอย่างนี้นะครับ
มอ่าฮะอ่ะข้อต่อความต่อมาครับวินัยจราจรของคนไทยครับเป็นระดับตำนานเล่าขานไปทั่วโลกครับจริงๆนะอันนี้
โอ้โหสุด
อันนี้ผมผมไม่ได้ว่าใครนะคือดูแล้วลองลองเก็บไปคิดแล้วก็ลองทำตามกฎจราจรแล้วกันกฎจราจรเขามีไว้ให้คุณขับรถอย่างปลอดภัยขับรถอย่างมีวินัยแล้วถ้าคุณทำตามผมว่ารถไม่ติดขนาดนี้
ๆใช่ ทำ ถูก จริงที่มันติดเนี่ย
เพราะว่าการเปลี่ยนเลนการรถชน
ถูก ใช่ครับ
การ ฝ่าไฟแดงการขับรถเร็วเกินมาตรฐานผมว่า
เอา เอาง่ายๆเลย
อุบัติเหตุ
ไอ้นี่เลยตรงหน้าหมอชิด
ครับ
ไอ้ตรงไอ้ตรงจตุจักรมันมีมันห้าหกเลน
อ่า อ่า
ไม่พอครับ
ครับ
รถแท็กซี่เลนหนึ่ง
อ่า
จอดรอผู้โดยสารรถตู้อีกเลนหนึ่งจอดผู้โดยสารรถเมล์อีกเลนหนึ่งรถเมล์นี่เผลอๆสองเลนมันต้องทะแยงเข้า
ครับ อ่า ครับ
สองไม่พอครับติดยาวเลยครับ
อ๋อ
ไม่เคยพอ
ก็ผมว่าถ้าขับรถประเทศไทยได้นะครับก็สามารถขับได้ทั่วโลกนะครับ
ใช่ครับพี่ชายผมเนี่ยเขาไปปกติมันจะมีบัตร อ่าเขาเรียกอะไรใบขับขี่ใช่ไหมครับ
<laughs> อ่า
แล้วแบบเวลา
ใบขับขี่อินเตอร์ป่ะ
อ่าแล้วแบบเวลาแบบจากต่างชาติมาเมืองไทยมาก็เราเราก็ออกให้ใหม่ให้อะไรอย่างงี้
อ่า ครับ
แต่เอาของไทยไปยื่นของต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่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 
ต้องไปสอบเหรอ
คุณต้องสอบ
จริงเหรอ
จริงๆบอกว่าคุณอยู่มาจากเมืองไทยเนี่ยใบขับขี่คุณเนี่ย ไม่ไม่ work ต้องสอบใหม่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อ อ๋อขนาดนั้นเลยฮะอื
จริงๆจริงๆจริงๆประสบการณ์นี้เรื่องจริงนะครับ
ม อ่ะข้อความต่อมาครับหลินปิงกับหลินหุ้ยครับเป็นตำนาน ความเห่อของแปลกอะไรอย่างนี้ของคนไทยจากคุณป้องสุรินทร์
สุดยอดเนี่ย ถึงขั้นมี channel ของตัวเองเลยนะครับ
เออเป็นเรียลลิตี้ฮะ
อืม ถูกต้อง
เสร็จแล้วก็
อย่างกับเอ เอฟ
ผมสงสารช้างไทยมากเลยอะโดนมา paint เป็นแพนด้า
<laughs> มีนะมีทั้งช้างทั้งจระเข้
เออ ครับ
มีสุนัขโอ้มีหมดอ่ะเป็นแพนด้าหมดเลย
เมื่อเดือนสองเดือนก่อนผมไปดูมานะหลินปิงเนี่ย กฎการเข้าดูเนี่ยโอ้โห
อ่ะมีอะไรบ้างข้อหนึ่ง
ดีดีไม่ต้องหมอบคลานเข้าไปดูมัน ข้อหนึ่งคือห้ามส่งเสียงดัง
<laughs> ต้องแบบ อุ๊บ
ครับถ่ายรูปห้ามใช้แฟลช
ห้ามใช้แฟลชอ่ะเดี๋ยวเขาแสบตาอะไรอย่างนี้
อ่า แล้วก็เดินไปแล้วห้ามเดินย้อนกลับมา
<laughs> ถ้าเกิดเรียกว่าถ้าเกิดเอ้ยไม่
คือ คือแบบถ้าหลุดหลุดขอบหลินปิงไปแล้วห้ามเดินย้อนกลับมา
หลุดคอไปแล้ว อ๋อ <laughs> ต้องเข้าใหม่อีกรอบ
ต้องไปดูช่วงๆกับหลินฮุยต่อ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ถ้าอยากดูก็เข้าอีกรอบ เออ
<laughs>
แล้วหลินปิงทำผมแสบมากครับ
ทำไมครับเขาตดใส่คุณนะครับ
ผม ผมไปดูมาสองวันวันแรกเนี่ยเขา
ครับ
ท่านี้ให้ผมดู
ไหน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 อ๋อหันหันตูดให้คุณเลยเรียบร้อย
ใช่และถ้าวันวันที่สองครับ
อ่ะ อันที่สองเป็นไงครับ
วันที่สองทิ้งบอมครับ
<laughs> ถ้าเขาจะชอบคุณมากเลยอ่ะ
ทิ้งระเบิดนาปนาปานครับ
ปุ้งปุ้งปุ้งเลยฮะ
เออ
อืม
แล้วแล้วที่ที่เขามีตั้งกว้างนะ
แล้วไงครับ
ไปอยู่มุมตรงนี้
เอามุมไกลๆใช่ไหมที่มันมองยากๆใช่ไหม
ใช่
เขาอายไงเขาเป็นแบบดารามือใหม่อาจจะอายอาจจะเขินอย่างนี้
อ๋ออ๋อแต่ช่วงช่วงนี้นะครับนั่งอย่างนี้นะฮะ
แล้วไงครับ
นั่งอย่างนี้ครับ
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็เอาไผ่มาครับปักกัก
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
กินเหมือนป๊อกกี้อะครับ
<laughs> เออเออเออ
เออไปสองวันเห็นอย่างนี้สองวันเลย
อืมก็จริงๆแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยหมีแพนด้าผมก็เห็นอยู่สองอย่างนะครับ
อืม ครับ
กินนอนแค่นั้นจริงๆอ่ะผมไม่เคยเห็น
อืม แต่ก็ต้องต้องเสียห้าสิบบาทเพื่อไปดูเพิ่มไง
ใช่ผมอยากเห็นหมีแพนด้าอย่างอื่นบ้างเช่นหมีแพนด้าคุยโทรศัพท์
อื
หมีแพนด้าเล่นโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ม อื
เออนะ
มก็ลองดูแล้วกันนะฮะใครถ้าถ้าใครชอบก็ไปดูแล้วกันหลินปิงนะฮะที่สวนสัตว์เชียงใหม่เพราะว่าก็ไม่แน่นะครับว่าอีกสองปีเนี่ยเขาจะอยู่กับเราหรือเปล่านะฮะ
ตัดฉากหน่อย อืม เออเขาจะตายเหรอครับ
ไม่ใช่ครับรัฐบาลจีนเอาคืนนะฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อ อ๋อคือเหรอ
จะเอาคืนนะครับเขาไม่ได้ให้เรานี่ เขาให้ยืมให้ยืมอ่านะฮะ
อ๋อ ให้ยืมนะครับ อ่าเป็นตำนานไป
อ่ะ
อ่ะอีกข้อความหนึ่งแล้วกัน
ครับ
อะไรนะขูดเลขขอหวยตำนานที่เดินไปไม่รู้จบ
อืมอันนี้อันนี้คนขูดเลขขอหวยนี่ผมผมว่าเขาจบสถิติมานะ
<laughs> นะครับ
เป็นวิชาที่ต้องมีหลักการนะ
ครับ
สถิตินะครับว่าขูดกี่ฉันจะได้ ตัวเลขอะไรออกมาอะไรเงี้ย
อ่า
บางคนฝันก็ไปตีเป็นเลขเป็นตุเป็นตะอะไรเงี้ยฮะ
โอ้โหบางคนนี่ต้องเรียกว่าพกหนังสือไว้ใต้หมอนเลยทีเดียวตื่นมาปุ๊บเปิดทันที
ใช่ ใช่ผมว่าผมว่าเรื่องของเรื่องของหวยเนี่ยเออโอเคเล่นขำๆเล่นได้เพราะว่าพ่อผมก็เคยถูกขำๆนะ
ได้ ครับ ถูกขำๆใช่ไหมซื้อไปเท่าไหร่ครับ
ขำๆ ถูก ซื้อไป สองใบสองใบเองก็ถูกเลขท้ายเออ
อ่าเราก็ได้มาเลขท้ายโอ้โชคดีมาก
เลขท้ายสามตัวอะไรเงี้ยก็ถูกอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ก็ลองดูแล้วกันนะฮะก็ถ้าผมว่าทางที่ดีเนี่ยทำมาหากินดีที่สุด
ครับ โอเคครับผมอ่ะ พักก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีประเด็นอื่นๆมาเสนอคุณผู้ชมต่ออีกนะครับมีอีกมีอีก
มีเหรอ มีอีกใช่ไหม
มีอีกนะครับ
อ่าติดตามมาแล้วกันครับกับรายการปากมอม
งั้น ปากมอม
เดี๋ยวมาครับแป๊บหนึ่งฮะ